งานนี้นะคะเรียกว่าไม่ต้องเดากันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เอ๊ะยังไงอะไรเข้าไปกับใครยังไงนะคะสำหรับคุณทิมพิธาแล้วก็น้องพิพิมเนาะที่ไปเที่ยวพัทยาไปพักผ่อนด้วยกัน ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่าไปกันสองคนจริงหรือเปล่ามีใครตามไปด้วยไหมเพราะว่าทาง ไอ จี Story ของคุณต่ายเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพที่เป็นทะเล แล้วก็มีการแท็กสถานที่ที่เป็นพัทยาเหมือนกันค่ะ งานนี้นะคะมีคนมาตอบคำถามแล้วว่าแท้จริงแล้วคุณทิมพิธาและน้องพิพิมเนี่ยไปพัทยากับใครบ้างค่ะ ซึ่งเฉลยก็คือมากับผู้ติดตามสองคนนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าคนคนนี้นะคะที่ออกมาโพสต์น่าจะเป็นคนที่อยู่ในสถานที่เดียวกันนั่นแหละ เขาก็ถ่ายภาพนะคะเป็นคลิปของคุณทิมกับน้องพิพิม ซึ่งจากคลิปนะคะเขาก็ระบุข้อความว่าเช้านี้เจอพ่อทิมอีกแล้ว หล่อเท่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหัวใจสามดวงเป็นหัวใจสีส้มค่ะทำให้เหล่าบรรดาคนที่แบบอยากรู้จังเลยว่าเขาไปกับใครอะยังไงอะไรทำไมบอกมาซิ ก็เข้าไปถามว่าแบบเออแม่มาด้วยไหมซึ่งเจ้าของช่องนะคะก็เฉลยให้เรียบร้อยค่ะว่าคุณทิมพิธาเนี่ยไปทะเลกับใคร โดยระบุว่าแม่ไม่ได้มาด้วยครับ เจอแค่พ่อทิมกับน้องพิมแล้วก็ผู้ติดตามอีกสองคนครับผม แต่ว่าจะมีใครตามไปอะไรยังไงหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่ายังไง แต่ยังไงนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะคะของคุณพ่อคุณลูกที่พักผ่อนด้วยกันนะคะท่ามกลางบรรยากาศพัทยาเนาะช่วงนี้ก็อากาศกำลังดีค่ะ